คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับการจ่ายเงิน 3,000 บาทนี้ให้กับผู้สูงอายุที่เสียชีวิตในปีงบประมาณ 2564 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีการประมาณการว่าจะมีผู้เสียชีวิต 60,000 กว่าท่านในปีงบประมาณ 64 แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมีผู้สูงอายุเสียชีวิตถึงกว่า 120,000 รายในปีงบประมาณ 64 ก็ทำให้เกินกว่าที่ประมาณการไว้ 50,000 กว่าท่านนะครับก็เลยต้องมีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับจ่ายให้กับผู้จัดการงานศพหรือว่าลูกหลาน ซึ่งท่านที่ไปยื่นขอรับเงิน 3,000 บาทนี้ตั้งแต่ปี 64 ก็รอนิดนึงตอนนี้รัฐบาลอนุมัติงบเพิ่มเติมมาแล้วนะครับเดี๋ยวในไม่ช้านี้ก็น่าจะจ่ายเงินให้กับท่านนะครับก็มีอยู่ 50,000 กว่ารายที่ยังตกค้างอยู่ นี่เป็นหลักเกณฑ์ล่าสุดในการช่วยเหลือผู้สูงอายุรายละ 3,000 บาทในกรณีที่เสียชีวิต ย้ำนะครับว่าจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาทนี้เช่นเดียวกันสำหรับลูกหลานหรือว่าผู้จัดการศพผู้สูงอายุที่เสียชีวิตตามประเพณีครับ